สบายดีพี่น้องสบายดี วันนี้กับพาออโต้เลาะเฮือนพี่น้องเลย แล้วเอาอากาศตอนเช้าๆอากาศเย็นๆพี่น้อง ครึ้มพ้นครึ้มฟ้าครึ้มฝนหน่อยหนึ่งพี่น้องจะนอนกระตกอีกแล้วคนนี้ ออโต้เลยกัน กินหลายหลายอีหลีเหรอ กินแท้กินบ่าพี่น้อง ป้อนเท่าไรก็เมิดบ่เหลือ นมอีกคืนนี่ กระโตรู้สึกว่า โอ้ อยากให้อุ้มพี่น้อง <laughs> อุ้มจะจะหู้อะ <laughs> สำได้อธิบายบ่ได้พี่น้องเลย จมขนาดนั้นกัน พาลูกเลาะพี่น้อง เท่านี้ ยามเช้าก็สิ อยู่เฮือนสวรรค์ก็เลาะเบิ่งรถพี่น้องมานี่ก็เลาะเบิ่ง กกหมอกกกไม้ พาเพิ่นเลาะ อืม ใหญ่มากนี่เฮ็ดสิเลาะคักเลยใหญ่มากนี่ หอยหยัง หอยขี้กระต่ายขายแนวใด บ่ เบิ่งดู โอ้กินเฮาก็หลายหลายเด้ เบิ่งดู หอยพี่น้องก็ ไว้อ้อมพี่น้องอยากกินอ้อมหอย หอยกระต่ายพี่น้องพอดีเลยพี่น้องโตละคำคำใหญ่ตัวใหญ่ตัวน้อยซับกัน นี่ก็มาแช่น้ำเมี่ยนก่อน แล้วก็อ้อมเนาะตัวเนาะ ปากก็อยากโลดตอนเช้ามาเท่า อ้อมหอย บ่เป็นหอยสลีพี่น้องหอยขี้กระต่ายพี่น้อง หอยขี้กระต่ายนี่แพงพี่น้อง อ้อมใส่ผักผักอีเลิศ เห็ดสีเพชรพี่น้องใส่ผัก อันนั้นเขาลืมซื้อเลยผักอย่างว่า ใส่ผักชีลายคักพี่น้องอ้อมหอยนี่ แดดก็ออกแล้วพี่น้องมื้อนี้ป๊าดโต แดดออกแล้ว แดด บอลมาจานไว้บอลมาจานไว้นี่จานยังใส่ได้นี่ไว้ไว้ไว้ เดินออกแบบนี้เฮ็ดแล้วพี่น้อง มาจานมาจานมา นี่จานนี่จานสีบัวนี่ ไปเอาบริตนี่ มาตักที่ดินนี่ เอาไปเมียนไหมจานใบแตก โอ้จานนั่นแล้ว เอาไปเมียนเมียนไปใส่ แดดออกแล้วก็จะจูดขี้เหงื่อพี่น้องที่เก็บขี้เหงื่อจูด เมื่อก็คือเขาสวรรค์เนี่ยพี่น้องสิไปเอาล่อพี่น้องล่อของออโต้มา มาให้นักไม้บุญบ่แม่นลืมเลยน้องนิดพี่น้อง <laughs> เว้าอันซื้อตลอดใบบุญพี่น้องลืมปาก ให้น้องนิดเพิ่นน่ะนะขี่พอได้แล่นน่ะนะพี่น้อง ค่ายแบบบำบัด รักษาพี่น้อง เป็ดไก่กัน นี่ ตื่นเช้ามาเลยเบิ่งเป็ดเบิ่งไก่พี่น้องให้พ่อพาไป อุ้มก่อนส่งพี่น้องรอยังบ่มา รอมาจากกันนะ อาใช่รอ บ่ไหวได้นี่ กินข้าวเด้คมหลาย กินสามข้าพี่น้องเช้า เที่ยงแลง บวกนมอีก โพดแล้วเอ้ย บวชเป็นจั่วน้อยก็บ่ได้ เนี่ยพ่อก็มาอยู่แล้ววัดนี่ <laughs> เออกินหลายขนาดนั้น <laughs> เออ กินยังกระแช่ปากต๊อกต๊อกต๊อกเพิ่นเพิ่นเพิ่น เพิ่นเบิ่งเป็ดเพิ่น เออแนมนะพี่น้อง พาเพิ่นเลาะยามเช้าพี่น้อง อยู่ในเมืองเต้ๆก็มันบ่มีบ่เลาะก็ให้เพิ่นแล่นกลางเฮือนพี่น้องเบิ่งรถเบิ่งราง จักเป็นหยังในปากนะ แดดออกแล้วเตรียมมาหาเห็ดพี่น้อง เห็ดปวก เป็ดไก่กับน่ะมันเปียกพี่น้อง ไข่ก็สิเอามาต้มเนี่ยให้แม่มาต้มเนี่ยก็ไข่อันมันเป็นไข่เน่าไข่ด้าน ไข่ข้างห้างพี่น้อง ฝนตกช่วงนี้ ปะเอายามเนี่ยเพิ่นยามแล้งยาม ยามแล้งดีกว่าพี่น้องมันจะบ่เน่า ไข่นี่ก็ได้สองตัวน้อยนะพี่น้อง ช่วงสิเมื่อมาใส่ก็ได้อยู่สามตัวมาบ่เห็นพี่น้องลูกไก่กัน สงสงสัยเป็ดใหญ่กินพี่น้องเป็ดใหญ่กินเต้ๆสังเกตเบิ่งพี่น้อง กินกันเองเป็ดใหญ่นี่โอ้เป็นธรรมดาเป็ดนี่ ก็ไปนำตายนำพี่น้องเลย ช่วงไปอยู่เฮือนก็ ยาแล้วสิเลี้ยงใหม่อีกพี่น้อง ปลาเค็งบ่ปลาเค็งปลาดุกก็ตายพี่น้องเสาแก้วว่ามันออกบักหลายนะพี่น้อง เบิ่ง หมักม่วงใหญ่เฮาก็ ต้นสิดับพี่น้องงอมันเข้ามาพี่น้องอัดอยู่แต่มันก็ดันเข้ามาพี่น้องหัวยังบ่ดีปานใดแต่ก็ยังเหลือพี่น้องยังใบมันน้อยๆ หน่อไม้ก็บ่ติดดอกพี่น้องมันใหญ่ เต้ๆก็พาเลาะเบิ่งพี่น้อง หัวสิไข่ก็เต้ๆก็เสียบพี่น้อง เสียบแม่นต้นนี้ก็ติดเลยพี่น้องซ้ำสิกินหัวสิไข่นี่ หญ้านี่บ่เพิ่งเอาออกพี่น้องให้มันเป็นหยังมันยึดดินเฮาเมียนมันสิไหลดินเฮาอาศัยแบบ ให้มันเจ็บๆกกไม้มันเป็นอันหยังมันถม เป็นอันต้านเวลาฝนตกพี่น้อง เดี๋ยวดึงออกไปได้พี่น้องปะก่อน ตั้งสิอนามัยอีกพี่น้องฝนก็ เริ่มเช้าแดดออกพี่น้อง อันก็เบี้ยมักเล่นพี่น้อง มาเบิ่งเต้ๆสิพาเบิ่งพี่น้อง พาเบิ่งเครื่องปลูกของเฮาพี่น้อง หน่อไม้พี่น้องเบิ่ง ฝนตกแล้วก็แตกกอขนาดพี่น้อง จะนอนก็ได้กินพี่น้องได้กินก็เป็นห่มอีกห่มทางหลังบ้านพี่น้อง โหงามปานยังพี่น้อง อันเป็นห่มเฮาก็สิหาโต๊ะหินโต๊ะหยังมานั่งทางหลังบ้านก็โอเคอยู่พี่น้อง ยามร้อนน่ะนะ อันก็บักเขียบเฮาพี่น้องประเภทงัวแบ้ ประเภทมันงัวแบ้บ่กินพี่น้องประเภทมักอัน มักเขียบพี่น้อง หันมังหุงเต้ๆตอนมาใส่ตัวนี้พี่น้องกำลังติดกินอีกเลยหมดพี่น้องอย่ามัน ปลูกใหม่อีก อันกับ เป็นใบอันนั้นพี่น้องนางตู่พี่น้องเต้ๆเอาในมันมาหว่าน มาหว่านมันก็ติดพี่น้อง แล้วก็เป็นมักใบขี้หูดพี่น้องนี่ ขี้หมิ่นพี่น้องนี่คุนี่ กูแตกเขาก็หาดินใส่มาปลูกใส่ อันก็หัวสิงไข่พี่น้องกอเก่ากับเกิดใหม่อีก ด้านนี้ก็ยังหกอยู่พี่น้อง ฝนอากาศเช้าพี่น้อง นะห้อยน้ำพี่น้องน้ำขึ้น แล้วก็บักแข้งพี่น้อง ก็บักแข้ง มีแต่ก็สิอนามัยไปแหละพี่น้องส่วนก็ยัง ค่อยๆปรับไปพี่น้องให้มันเข้าเข้าที่เข้าทางพี่น้อง อันก็กล้วยพี่น้องกล้วยเอามาแต่บ่อนเต้ๆเฮ็ดเวียกพี่น้องกล้วย กล้วยหอมพี่น้อง นี่พี่น้อง กล้วยก็เอามาเสียบลงกระติดเลยพี่น้อง เอาไว้ใส่เวลาเราจะเฮ็ดกินมกนั่นมกนี่ก็โอเคพี่น้อง ติดแล้วตัวนี้นะ อันนี้ก็เอามาแต่เฮือนแม่ซีเพิ่นพี่น้องกล้วยง่าวใหญ่พี่น้องนะติดแล้วตัวนี้นะ มักหุ่งนี่ลงพี่น้องแถวนี้ก็สิหกพี่น้องเต้ๆก็สิมาอนามัยพี่น้อง อนามัยแหละแถวนี้ ยังเป็นน้ำอยู่พี่น้อง เริ่มสิอนามัยก่อนพี่น้องนี่มันหกทางนี้ใหม่ก็จัดการจัดการใหม่พี่น้อง เริ่มเข้าที่เข้าทางเขาก็สิอนามัย มักหุ่งเขาก็ <laughs> หักเบิดปลายมันพี่น้อง งัวเข้ามาพี่น้อง หัวแล้วสำเร็จก็จังอันนะ ตันดีๆพี่น้อง บักพริกก็ได้กินอยู่นะพริกพี่น้อง แต่เต้ก็เอาในมันหวานก็ติดพี่น้องบักเผ็ดนี่ นี่ตัวนี้ เผ็ดยาวเนี่ยเผ็ดอะไรเนี่ยพี่น้อง แล้วก็นี่พี่น้อง ขี้หมิ่นพี่น้องเต้ๆเอามานะทิ่มใส่กระติดเลยพี่น้องเป็นหยอขึ้นมาคือหน่อไม้พี่น้อง อนามัยทางนี้แหละพี่น้อง มาเบิ่งอันนี้พี่น้อง นี่พี่น้องใบขี้หูดเท่ากับเป็นพุ่มเลย มีแต่สิปรับอนามัยไปพี่น้องคอยเฮ็ดไปแหละ อากาศหน่อไม้พี่น้อง อันก็ใบขี้หูดพี่น้องนี่ขึ้นแล้วนะ พาลูกเลาะแล้วก็อัปเดตพี่น้องอัปเดตในตัวเพื่อนพี่น้องก็สิอนามัยพี่น้องคอยปรับอนามัยไปเรื่อยๆให้มันเข้าที่เข้าทางมื้อนี้ก็แดดออกพี่น้อง แต่ว่าฝนสิมาใหม่อีกก็บ่ฮู้พี่น้องมีแต่ว่าฝนเช้าก็อนามัยไปนำ จุดไปนำพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันบ่มีอันหยังรถขี้เหงื่อพี่น้อง เขามีรถขี้เหงื่อเขาใส่กระสอบกระสอบเลย ให้รถไปถิ่มพี่น้อง อยู่พี่ก็ไปถิ่มในป่าเนี่ยก็บ่คักพี่น้องมีแต่เฮาจูด เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดีพี่น้อง